ดาวพระเกตุนะคะสัญลักษณ์คือเลขเก้าไทยนะคะมีการย้ายภพเรือนนะจากเดิมอยู่ในเรือนพันธุของชาวตุลนะคะเข้าสู่ภพเรือนเพื่อนสังคมแวดวงณจุดนี้จะส่งผลอย่างไรนะเมื่อดาวพระเกตุก็เป็นตัวกระตุ้นลาภผลในส่วนหนึ่งนะคะท่านใดลัคนาราศีตุลรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า ตุลาคมถึง สิบสี่ พฤศจิกายนก็รับฟังได้ฝากกดติดตามนะคะหากสนใจเรื่องการพยากรณ์ ดาวพระเกตุนะคะเป็นดาวที่โคจรในรอบหนึ่งนะประมาณสองเดือนนะคะก็คือจะอยู่ในภพเรือนไหนจะไปกระตุ้นเรื่องราวนั้นๆให้โดดเด่นขึ้นมานะคะมักมีความสัมพันธ์นะหรือเกี่ยวพันกับเรื่องราวในเชิง สิ่งที่มองไม่เห็นนะก็คือเรื่อง อ่าบุญเก่าได้นะคะเรื่องของโชคลาภบางประการเกิดขึ้นโดยไม่มีสาเหตุนะหรือว่า มักเกี่ยวข้องกับเรื่องไทยๆนะคะเรื่องวัดวาอารามศาสนางานบุญต่างๆนะโดยดาวพระเกตุบางครั้งยังส่งผลในเชิงรวดเร็วปุบปับฉับพลันนะคะในช่วงที่ผ่านมานะคะอยู่ในภพเรือนพันธุก็คือครอบครัวสินทรัพย์ของชาวตุลนะหากมองย้อนกลับไปนะคะชีวิตในช่วงที่ผ่านมาเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องบ้านช่องครัวเรือนค่อนข้างเยอะบางท่านมีเหตุจำเป็นด่วนๆนะหรือมีการเกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับเรื่องครอบครัวเครือญาตินะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันบ่อยนะคะสำหรับในช่วงนี้นะคะดาวพระเกตุในช่วง สิบสาม สิงหาคมถึง เก้า ตุลาคมเข้าสู่ภพเรือนสหัชชะของชาวตุล ในความหมายนะคะก็คือเรื่องเกี่ยวข้องกับเพื่อนสังคมแวดวงนะคะพี่น้องนะดังนั้นเมื่อไปกระตุ้นเรื่องนี้นะคะมันอาจหมายถึงการงานและลาภผลในช่วงนี้ไปเกี่ยวข้องกับคนใกล้ตัวนะเนื่องจาก มีเหตุให้ต้องรวมกลุ่มรวมทีมนะคะทำงานเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนอื่นมากขึ้นนะคะนอกจากนี้บางทียังหมายถึงเรื่องของ สังคมให้โชคให้ลาภก็คือการ ได้เข้ากลุ่มหรือความสนใจร่วมกันนะส่งผลในเชิงเรื่องเงินทองทำมาหากินช่องทางต่างๆนะคะ เป็นห่วงเวลาที่เพื่อนนะคะหรือว่าคนสนิทนะมาให้โชคลาภบางทีจะเป็นเรื่องของการเกื้อหนุนนะคะสนับสนุนผลักดันบางอย่างทางตรงทางอ้อมนะหรือบางทีก็คือได้ เรื่องของมวลชนนะในเชิงการค้าการขายมาเกี่ยวข้องสัมพันธ์ในเชิงบวกนะคะ สำหรับเรื่องสหัชชะยังหมายถึงการเดินทางระยะสั้นได้ด้วยนะดังนั้นช่วงนี้นะคะเมื่อมีดาวไปกระตุ้นการเดินทางช่วงนี้จะเดินทางบ่อยได้อาจจะเป็นเชิง เดินทางในสถานที่ซ้ำๆเที่ยวไปเที่ยวมานะเพื่อภารกิจลาภผลบางอย่างนะคะ ดาวพฤหัสในส่วนหนึ่งนะคะเป็นเจ้าเรือนอริด้วยนะเรียกว่าในความหมายแฝงนะคะก็คือเรื่องภาระแบกรับนะดังนั้นเมื่อดาวพระเกตุไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์นะคะบางครั้งมันหมายถึงเรื่องของการไปเกี่ยวข้องกับงานเชิงสังคมนะเช่นการทำงานแล้วได้กำไรน้อยนะอันเนื่องมาจากมันเป็นคนรู้จักกันนะคะการเข้างานประเภทสาธารณประโยชน์นะทำบุญทำกุศลนะหรือช่วงนี้บางอย่างก็จะเป็นงานที่ทำโดยไม่หวังผลตอบแทนก็เป็นได้นะคะก่อเกิดภาระทางสังคมขึ้นบางทีก็เป็นเรื่องใส่ซองงานช่วยเหลือต่างๆนะหรือว่า เพื่อนฝูงพี่น้องนะคะก็ต่างมีลักษณะเกื้อกูลพึ่งพาอาศัยกันก็เราช่วยเขาเขาช่วยเราก็อาจจะเป็นในช่วงนี้ได้เหมือนกัน โดดเด่นดีนะคะกับเรื่องการคบหาในเชิงมรณะเนื่องจากช่วงนี้ดาวพระเกตุไปอยู่ในเรือนดาวพฤหัสและดาวพฤหัสไปอยู่ในภพเรือนมรณะนะคะเพื่อนทางไกลเพื่อนต่างประเทศนะหรือว่าช่วงนี้นะคะ มีโอกาสพบเจอเพื่อนเก่าๆก็เป็นได้นะได้รับผลจากเรื่องการ พบเจอคนที่ห่างหายไปนานหรือคนที่เราอยากเจอนะคะ เป็นความหมายในเชิงการเปลี่ยนแปลงได้นะคะเป็นลักษณะเปลี่ยนแปลงเพื่อนร่วมงานนะคะก่อเกิดการโยกย้ายในเชิงการงานได้นะช่วงนี้จึงมีเหตุนะคะ พบเจอสังคมใหม่ๆได้ในขณะเดียวกัน บางท่านก็ก่อเกิดการปรับตัวนะเรียกว่าสังคมเก่าๆมีการเปลี่ยนแปลงก็ต้องปรับตัวเข้ากับสิ่งใหม่ในช่วงนี้นะคะ ชีวิตมักเกี่ยวข้องกับเรื่องคนอายุแตกต่างนะช่วงนี้บางครั้งจะเป็นเชิงเรื่องคนสูงวัยนะคะเรื่องของผู้อาวุโสนะหรือแม้แต่กระทั่งมีหลายเจเนอเรชันในช่วงนี้ที่อยู่ในบ้านในครัวเรือนนะส่งผลให้เป็นเชิงการปรับตัวแต่อย่างไรก็ดีช่วงนี้ดวงดาวโคจรมาหลายดวงที่อยู่ในภพลาภะนะคะก็เป็นเชิงการปรับตัวที่ดีขึ้นสำหรับในช่วงท้ายเดือนนะคะดาวการเงินก็จะโคจรย้ายเข้าสู่ภพเรือนสุภะนะก็คือจะอยู่ตรงข้ามกับดาวพระเกตุเลยนะคะก็เรียกว่าดวงดาวก็จะมีลักษณะเกิดการเล็งกันนะส่งกำลังถึงกันโดยตรงนะคะดังนั้นเมื่อดาวพระเกตุไปกระตุ้นเรื่องเงินนะคะในช่วงท้ายเดือนไปแล้วนะอย่างที่บอกชีวิตไปเกี่ยวข้องกับสังคมมากขึ้นก็จะหาเงินจากเรื่องสังคมได้เช่นกัน เงินทองนะคะมาจากเรื่องการแนะนำบอกต่อเพื่อนสังคมมามีส่วนช่วยในเชิงการงานนะหรือว่าการเข้ากลุ่มความสนใจร่วมกันในเชิงงานอดิเรกของสะสมความสนใจพิเศษนะคะมันจะก่อเกิดเป็นเงินขึ้นนะเพราะว่าดาวการเงินก็จะไปเล็งกับดาวพระเกตุนะคะ มีเหตุให้ไปเกี่ยวข้องกับงานทางศาสนานะคะไม่ว่าจะเป็นงานที่คนรวมตัวเยอะๆนะคะบางท่านก็เป็นเชิงเข้าร่วมการงานนะที่มีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์นะในศาสนาใดๆก็ได้นะหรือหมายถึงช่วงนี้นะคะก็ไปเกี่ยวข้องกับกัลยาณมิตรบ้างนะหรืออะไรที่เป็นเชิง ผู้มีความรู้ผู้ทรงคุณวุฒินะหรืออะไรที่เป็นการศึกษาหาความรู้ลงลึกก็ได้นะช่วงนี้ก็จะเป็นเชิงนี้ได้เหมือนกันสำหรับข้อมูลอีกด้านหนึ่งนะก็คือดาวพฤหัสก็เป็นเจ้าเรือนอริด้วยนะในเชิงเรื่องของกระตุ้นนะเรื่องอริก็มีด้วยนะคะช่วงนี้ระวังเรื่องของความเดือดร้อนมาจากทางสังคมแวดวงนะบางทีไม่ได้เกี่ยวกับเราแต่ก็มาเกี่ยวข้องพาดพิงนะคะ เรื่องของเพื่อนพี่น้องนะบางทีก็จะมาเป็นภารกิจของเรานะบางครั้งก็จะเกี่ยวผลประโยชน์บ้างหรือบางทีก็เป็น ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่ไม่ได้เงินได้ทองอะไรก็เป็นภาระที่เข้ามาให้แบกรับนะคะ บางท่านใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องพี่น้องนะก็คือใช้จ่ายส่งเสียเลี้ยงดูนะเกี่ยวข้องกับเรื่อง ญาติญาติเครือญาติในบ้านนะคะ ในช่วงแรกนะคะดาวประจำตัวนะยังคงอยู่ในภพลาภะถือว่าการเข้าสังคมส่งผลดีก็คือมีคนสนับสนุนคนรักคนชอบนะแต่เมื่อดาวศุกร์ย้ายนะคะ เข้าสู่มาตรฐานความเป็นนิจนะในช่วงท้ายเดือนนะถือว่า บรรยากาศในการเข้าสังคมก็ระมัดระวังเพราะบางทีก็มีคนไม่ชอบเกิดขึ้นมานะหรือว่าผู้ไม่หวังดีในสังคมนะหรือเป็นเชิงเรื่องของการถูกจับจ้องมองในเชิงสังคมได้ด้วยนะดังนั้นก็ถือว่ารับทราบไว้เป็นข้อมูลนะคะสำหรับในเชิงโชคลาภนะคะดาวพระเกตุอยู่ในตำแหน่งโยกหน้ากับลัคนามันก็ส่งผลกับตัวตนได้โดยตรงนะบางทีจะมีโชคลาภไม่มีสาเหตุได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อ่าคนนึกถึงซื้อข้าวของมาฝากนะในช่วงก่อนสิ้นเดือนนะเนื่องจากดาวศุกร์ยังคงอยู่ในภพลาภะนะคะบางทีก็ได้เงินแปลกๆได้ข้าวของนะหรือว่ามีโชคดีบางอย่างเกิดขึ้นจากเรื่องเสน่ห์นิยมนะคะดวงดาวช่วงนี้นะคะส่งผลให้มีลาภผลบ่อยๆได้บางทีก็เป็นลาภผลเล็กๆน้อยๆนะคะหรือบางครั้งมันหมายถึงการแก้ไขปัญหาผ่านพ้นได้ช่วงนี้ดูแลหลายสิ่งรับผิดชอบหลายอย่างแต่ผ่านได้นะเนื่องจากดาวกระตุ้นทั้งภพเรือนลาภะแล้วก็มีดาวพระเกตุช่วยนะคะ ช่วงก่อนสิ้นเดือนนะคะถือว่าจะมีลักษณะแปลกๆนะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนะคะเกิดความเอ็นดูเมตตาเกิดขึ้นเป็นพิเศษนะเนื่องด้วยดาวมันกระตุ้นนะคะ ซึ่งโชคลาภช่วงนี้นะคะบางทีก็มาจากเรื่องคนยื่นมือเข้ามาช่วยนะคะโชคลาภจากคนใกล้ตัวเพื่อนสังคมนะให้โชคนะบางทีก็ไม่ได้มาจากเรื่องถูกหวยลาภลอยแต่เพียงอย่างเดียวนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อดาวศุกร์ย้ายนะเนื้อหาเรื่องราวก็จะเปลี่ยนไปอีกนะเนื่องจากดาวพระเกตุจะครอบคลุมเรื่องสังคมแวดวงไปสองเดือนในขณะที่ดาวอื่นๆนะคะเขาก็เดินโคจรไปนะคะตกภพดีก็จะกระตุ้นเรื่องดีนะคะตกภพเสียก็กระตุ้นเรื่องเสียได้ด้วยเช่นกัน ก็ขอให้ช่วงเวลาดีๆนี้นะสำหรับชาวตุลนะคะได้โชคได้ลาภจากเรื่องคนใกล้ตัวนะได้รับการสนับสนุนเกื้อกูลในทุกๆด้านนะคะสมหวังกับเรื่องเงินเรื่องทองนะเรื่องลาภผลที่อยากได้นะคะพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ